กล้วยริมห้วยครับ ริมห้วย
อืม ใบกระท่อม
ครับ วันมานั่งแถวนี้นี่บรรยากาศสุดยอดแล้วครับ เย็นอยากจะติดแอร์เลยครับ บวก ไปออกไปทางนี้ ต้นนี้จะใหญ่ใหญ่กับเขา
คือต้นอะไรฮะ
ทุเรียนครับ
ทุเรียน
หมอนทองหมอนเบอรี่ แล้วก็มี กระท่อม ต้นกระท่อม จะมีบวบ มีแตง มีถั่ว มีถั่วพู มีถั่วมีบวบงู ตรงนี้เราจะเอาไปปลูกในอุโมงค์ที่กำลังจะทำอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นถังน้ำหมัก น้ำหมักชีวภาพ น้ำหมักปลา ครับ พร้อมใส่ ครับ ดินกองดิน กองหน้าดินแล้วก็แกบดำ เราทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ปีแล้วครับ ตรงนี้3 ปีแล้ว ตั้งแต่ปีที่เราเริ่มทำ เห็ดกอเห็ด น้ำหมากนะมาปลูกไว้
อยู่
เริ่มออกแล้ว ยุงเยอะหน่อยครับ อันนี้มีกระชาย แล้วก็ฝาง ต้นกระท่อม อันนี้ผักหวานนะกำลังจะขึ้น ตรงนี้ ก่อนนั้นก็เป็น โล่งๆมันเป็นที่นา ต้นไม้มีอยู่ต้นกรุงต้นเดียว อันนี้ธรรมชาติ ทำไม้ตัวนี้เป็นต้นไม้ธรรมชาติที่มันมีอยู่ก่อนแล้ว
ครับผม
เราก็มาขุดสระ ขุดจัดสรรพื้นที่ขุดสระทำโคก ปลูกป่า ครับ แล้วก็ทำผสมผสานครับผม อย่าลืมนะครับ ถ้าผ่านไปทางนครพนม เดี๋ยวอีกสัก 2-3 อาทิตย์นี้จะขึ้นป้ายตลาดแล้วครับ เริ่มเปิดวันที่ 5 พฤศจิกา วันอาทิตย์ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับผม ก็เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยววันเปิดตลาดเราค่อยมาดูอีกทีครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ